มายด์ เคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ลั่นให้จบที่เราคนเดียว หลังจากที่มายด์พัชรบุษย์ ฤทธิ์ชู พริตตี้ MC ไปสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ถึงเรื่องราวดราม่าต่างๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับหนุ่มโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์รวมไปถึงปมความขัดแย้งกับเพชรอดีตแฟนหนุ่มพร้อมทั้งขอโทษนางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวณิชแฟนสาวของโตโน่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น จากประเด็นร้อนต่างๆทำให้มายด์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และมีการขุดเรื่องราวของเจ้าตัวทั้งเรื่องในอดีตที่เคยแต่งงานกับหนุ่มคนหนึ่งและมีลูกแล้วหนึ่งคนก่อนที่จะมาคบกับเพชรภายหลัง รวมไปถึงประเด็นที่มายด์ที่บอกว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมโดยบอกว่าคุณแม่ให้มาทั้งหมดไม่มีของปลอมใดๆทั้งสิ้นซิลิโคนไม่มีขอแก้ข่าวเพราะคุณแม่เดือดเรื่องนี้มาก ท่านให้มา 100% และคนนำไปทำคลิปไวรัลเต็มโซเชียล ซึ่งหลังจากที่กระแสในโลกออนไลน์ดราม่าหนักล่าสุดมายด์พัชรบุษย์ก็โพสต์ข้อความลงใน IG Story ว่า ให้มันจบที่เราคนเดียวพอเถอะค่ะ เลอะเทอะกันไปใหญ่ เอาเวลาไปใช้ชีวิตให้มีความสุขกันดีกว่านะคะ นั่นเองครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ